สวัสดีครับบ่าวต้อมอ้อมทีบครับ วันนี้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ในเขตอำเภอหนองพอกนะครับ นี่ซึ่งเป็นรอยต่อ อ่าสามจังหวัดนะครับร้อยเอ็ด มุกดาหารแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ผมมาตั้งแคมป์ที่นี่คนเดียวครับ นะครับ อ่าทีนี้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบ ทำให้ดูนะครับ มารีวิวว่าไอ้คันเนี้ยคือผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ตั้งเต็นท์อย่างนี้นะฮะผมไม่ได้ตั้งแคมป์อย่างนี้ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูว่า สวิฟท์คันนี้นะครับ นะครับ มันสามารถทำรถนอนได้นะครับ มันทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วมันมืดเดี๋ยวผมจะรีบถ่ายเลยแล้วกันนะฮะรวบรัดตัดตอนไปเลยนะครับ ก็คือ นะครับไอ้ตรงเนี้ย สวิตช์ตัวเนี้ยน่าจะมีมาทุกคันนะครับไอ้กระบะตัวเนี้ยนะครับ ถอดออกไปก่อน ถอดยังไง อ่าโอเค ถอดออกนะครับ มันต้องพับเบาะนะฮะก็คือรถห้าประตูเนี่ยนะครับ ผมว่าน่าจะทำได้ทุกคันแหละนะครับ การพับเบาะนะครับ อันนี้เป็นผ้าห่ม เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ ผ้าห่มออกไปก่อน พับเบาะเลยนะครับ ตรงนี้จะมีสลักนะครับ ดึงลงมาเลย นะครับ พับพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ อันนี้ก็พับเหมือนกันครับ พับลงไปเลย อ่านะครับ ทีนี้สังเกตว่าตรงนี้มันไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นนะครับ มันไม่เหมือนไม่เหมือนแจ๊สหรือพวกนี้มันชื่อมันจะแฟลตนะครับ มันเรียบราบไปเลย มันมันไม่ใช่ คือตัวนี้ต้องหาอะไรมาลองนะฮะ เพื่อจะทำให้พื้นมันราบนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรกระมังเล็กนะครับ ก็ความสูงก็ประมาณนี้แหละฮะ หาซื้อได้ตามร้านยี่สิบบาทนะครับ ก็เท่าไหร่อะประมาณสิบเซนได้ไหมความสูงนะครับ สิบนะครับสิบเซนน่าจะสิบเซนได้นะครับ เอามาลองตรงนี้นะครับ แต่ว่า เอาแผ่นนี้มาก่อนนะครับ นี่ แผ่นรองด้านล่างนะครับเอาออกมาก่อนที่มันมีติดมากับรถทุกคันนะฮะ เนี่ยเอาออกนะครับ นะครับเอาออก เอาแผ่นนี้มาลองฮะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้กระมังเนี่ยฮะมาลองให้เต็มนะครับ นี่ หรือว่าอะไรก็ได้ครับ จะเป็นโฟมเป็นอะไรก็ได้ครับ นะครับ ที่สามารถมันลองได้เอามาลองนะฮะนี่ อ่าอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ อ่านี่อีกหนึ่ง ลองให้เต็มนะครับ นี่โอเค ทีนี้ก็เอาแผ่นเนี้ยที่เราออก เอาออกเมื่อกี้เอาวางทับกลับขึ้นไป เนี่ยฮะปีที่แล้วผมใช้วิธีนี้แหละนะครับ มานอนตรงเนี้ย เพราะว่ามันกางเต็นท์ไม่ได้ครับปีที่แล้วเนี่ยผมมาหน้าหนาวโอ้โหลมอย่างแรงนะฮะ กางเต็นท์ไม่ได้ก็เลยนอนในรถ นะครับนี่ลักษณะนี้เลย เนี่ยแฟลตแล้วฮะแล้วเราก็ เอาผ้ามาปูนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับที่จริงถ้าจะนอนวันนี้ก็คงนอนไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมผ้าปูมาอันนี้ก็เอาผ้าห่มปูนี่เลย นะครับหรือว่าใครมีเบาะลมนะฮะ ถ้าใครมีเบาะลมก็สามารถใช้เบาะลมได้แต่ว่าถ้าเป็นเบาะลมเนี่ยครับที่ขายตาม Lazada อย่างเงี้ย อ่าคือตรงเนี้ย ถ้าถ้าเบาะลมปูลงไปปุ๊บมันจะเพิ่มเพิ่มความสูงขึ้นมานะครับถ้าใครตัวสูงหน่อยหัวก็จะชน ชนเพดานนะครับ ทำให้นั่งไม่ได้นอนได้อย่างเดียวนะครับแต่ผมว่าใช้ผ้าผ้านวมปูนี่ก็โอเคแล้วแหละฮะ เนี่ยฮะ ใช้ผ้านวมปูนี่ก็โอเคแล้วนะครับก็คือนอนได้สลับหนึ่งคนนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กก็น่าจะสองคนได้อยู่นะครับ นี่ลักษณะนี้เลย เนี่ย คือเบาะมันสั้นไปนิดนึงนะฮะทีนี้ก็หาอะไรมาลองก็ได้ตรงเนี้ย นะครับเนี่ยแต่ผมว่าน่าถ้านอนคนเดียวก็คือนอนทะแยง นะครับนอนทะแยงได้อยู่ นี่ฮะแค่นี้ครับ ได้ละ เนี่ยไม่ต้องกางเต็นท์นะครับ ถ้าใครไปภูทับเบิกวันไหนเจอลมแรงๆก็ ทำอย่างนี้ได้ครับใครถ้าใครขับรถห้าประตูนะครับ นะ ก็คือ ถ้าถามว่าแข็งแรงไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ที่เป็นกระติกรองเนี่ยฮะเอ๊ะอะไรนะกระมัง นะครับ คือ แข็งแรงนะฮะเดี๋ยวนะผมขึ้นให้ดู เนี่ยผมขึ้นเลย เนี่ย เนี่ย ขึ้นมาแล้วฮะ นะครับอันนี้ก็นอนได้นะครับ จริงๆผมจะมีเบาะเป่าลมอยู่ไม่ใช่เบาะเป่าลมหมอนหมอนเป่าลมนะครับ หมอนเป่าลม ก็วางตรงนี้แล้วก็จะนอน ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ถ้าจะนอนนี่ก็ต้องนอนขดขดขดตัวนิดนึงนะครับสมมุติผมนอนนะครับ เนี่ย นะครับ เท้าก็อยู่ประมาณนี้ฮะ ก็นอนได้นะครับนอนคนเดียว แต่ถ้าสองคนไม่ได้เพราะว่า สวิฟท์มันสั้นนะครับไอ้คันนี้มันก็สั้นอยู่ แต่ว่าถ้าถ้าพับเบาะ ไปด้านหน้าอีกนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปด้านหน้าอีกแล้วก็หาอะไรมาลองตรงนี้ฮะเพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มระยะตรงนี้นะครับ ก็น่าจะนอนสองคนได้นะครับ อ่า โอเค เนี่ยครับก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับ โอ้มืดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆ อึ๊บ วันนี้ผมมากางเต็นท์ที่ห้วยวังนองนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยแล้วกัน นะครับ เนี่ยผมมาถึงประมาณหกโมงเย็น ครับหกโมงเย็น ตอนนี้อยู่ คนเดียวครับ อยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนนะครับ และคืนนี้ผมต้องนอนที่นี่คนเดียวนะครับ ตรงนี้มันสวยนะฮะ เมื่อกี้มันผ่านมาช่วงหกโมงเย็นเมื่อกี้สวยมาก เป็นแสง แสงสีส้มๆนะครับ ตัดกับภูเขา แล้วก็ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่เสียดายที่ น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าหนาว มันเป็นหน้าฝน น้ำก็เลยขุ่นเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่า บรรยากาศที่นี่ผมว่าใช้ได้เลย ไม่แพ้ จุดท่องเที่ยวระดับ ท็อปๆหรือว่าฮิตๆนะครับ ที่ทุกคนนิยมไปนะครับ ผมว่าไม่แพ้เลย นะครับ เดี๋ยว อ่ะคอยดู อีกคลิปนึงแล้วกันในช่องผมนะครับ อันนี้ผมมาถ่ายที่นี่ก็สองคลิปนะครับสองคลิปนะครับ อันนี้เป็นผมถ่ายแยกเป็นการรีวิวการทำ รถนอนนะครับสำหรับรถรถห้าประตูนะครับ Suzuki Swift สองพันสิบแปด ตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับปีที่แล้วผมมานอนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เอาทำเสร็จแล้วก็ต้องรื้อทีเนี้ยเพราะว่าต้องไปนอนที่เต็นท์เหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะต้องกาง flysheet เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาตอนกลางคืนเดี๋ยว มันจะ ถล่มผมนะครับ ที่จริงมันก็กันฝนได้แหละครับ ตัวนี้ผมใช้โมโตลาดนะครับ โมโตลาดนะครับ เค ทู โมโตลาดโอ้มืดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกางเต็นท์ต่อนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวตั้งแคมป์ที่ห้วยวังนองนะครับไปติดตามที่อีกหนึ่งคลิปคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ